สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเกร็ดความรู้ดีๆ จะมาแนะนำนะครับท่านเคยไหมครับว่าอยู่ดีๆ เราเผลอไปกดอนุญาตนะครับ แล้วมีการแจ้งเตือนอีเมลเข้ามาจากอีเมลที่เราได้อนุญาตเข้าไปเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น อีเมลที่ดูแล้วนะครับ เป็นอีเมลที่ น่ารำคาญนะครับ บางทีเราไม่อยากรับนะครับ แต่ว่า ก็มีการส่งมาเรื่อยๆนะครับ เรามีวิธีการยกเลิกนะครับเดี๋ยวผมจะพาแนะนำนะครับ วิธีการยกเลิกอย่างเช่นอีเมลตัวนี้เป็นของ Gmail นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเจออีเมลแล้วนะครับนะอย่างเช่นอีเมลไหนที่เราต้องการบล็อกไม่ให้ไม่ให้เขาส่ง อีเมลมาหาเราแบบอัตโนมัติอีกนะครับ อย่างเช่น gearbest dot com เนี่ยนะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับ อพอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยให้ท่านเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปจนถึงล่างสุดนะครับ เลื่อนลงไปถึงจนล่างสุดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายขึ้นมาให้ดูนะครับ มันจะมี ข้อความอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เรา unsubscribe ก็คือเลิกติดตามนะครับ เลิกติดตามอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนะครับตรง unsubscribe here เนี่ยให้เราคลิกไปตรง unsubscribe เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะขอซูมขึ้นมานะครับ กดขึ้นไปแล้วเนี่ยบางอันเขาก็จะเป็นการยกเลิกเลยนะครับ แต่บางอันก็จะถามเราอีกนะครับว่าเราต้องการทำอะไรนะครับ เราก็ไปยืนยันตรงช่อง นะครับ อย่างอีเมลเนี่ยครับบอกว่าอีเมลที่ส่งมาหาอีเมลตรงนี้นะครับเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับ เราก็คลิกไปที่ ช่องเครื่องหมายที่บอกว่า unsubscribe นะครับ แล้วเขาจะถามเงื่อนไขเรานะครับว่าทำไมถึงต้องการยกเลิกการนะครับ เราก็บอกว่า เราไม่อยากที่จะติดตามแล้วนะครับ แล้วเราก็กด save นะครับ ติ๊กเลือกข้อความนี้แล้วก็กด save เขาก็จะมีการแจ้งเตือนบอกว่า ทางอีเมลได้ ขอขอบคุณนะครับที่ได้มีการติดตามมาก่อนหน้านี้นะครับ แค่นี้ครับก็เป็นการ ยกเลิกแล้วนะครับ ผมจะลองอีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็ส่งเข้ามานะครับ ส่งเข้ามาแต่ข้อความไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ เรามองหานะครับ ตรงนี้นะครับจะมีคำว่า unsubscribe อยู่นะครับ เราให้เรากดไปที่ unsubscribe นะครับ แล้วเขาก็จะลิงก์มายังอีกหน้านี้นะครับ อย่างนี้บอกเลยนะครับว่า คุณได้ unsubscribe เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือคุณได้เลิกติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเข้าไปตรง ยกเลิกการติดตามตรงนี้นะครับ แล้วก็ก็จะบอกว่า unsubscribe successfully ก็คือการ ติดตามนะครับ ยกเลิกการติดตามเป็นเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับ ต่อมาครับก็ อีเมลนี้ก็จะไม่ถูกส่งมาหาเราอีกนะครับ อย่างพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ยกเลิกได้นะครับ อย่างผมจะยกเลิกตรงนี้อีกอันนึงนะครับ อย่าง AliExpress นะครับ กดเข้ามานะครับ อ่านะครับเขาจะมีมาแจ้งตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกตรงตรงนี้นะครับของ AliExpress นะครับ อ่าพอกดเข้ามาบอกว่าเขาจะบอก you have อ่า สัก เขาจะบอกว่าคุณได้ยกเลิกนะครับ การติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็คือนะครับ การยกเลิกอีเมลที่ส่งเข้ามาหาเราแบบอัตโนมัติทำให้เรากวนใจนะครับ บางครั้งอ่าไม่รู้ว่าเราไปเผลอกดอนุญาตตอนไหนครับเขาถึงส่งมาได้นะครับ บางทีเราก็ไม่ได้ดูนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการยกเลิกข้อความนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับผู้ที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับถ้าถ้ายังไงนะครับ ถ้า ถูกใจคลิปนะครับ อยากจะรบกวนกดติดตามช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆ จะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับ ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆ จะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ